เรื่องอะไรฮะ
คือเขาก็อยากได้บ้าน แต่ผมก็เอาแว่นมาแล้ว ก็เถียงกันไปเถียงกันมาผมก็ด้วยอารมณ์ร้อนแล้วครับ
ครับ
ผมก็กระโดดเตะเขา
เขาเขาทำให้ดูหน่อยครับเตะใส่อารมณ์ด้วยฮะใส่อารมณ์ด้วยตอนที่เตะเรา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 ด่าเมียว่ายังไงอ่า
ทำไมคุณต้องการบ้าน ผมได้แว่นมาเนี่ยผมชอบแว่นของผม
ครับผม
เขาก็เถียงมาจะเอาบอกเอาบ้าน
อ่า
มึงก็มีความคิดใช้ภาษามึงกูกับผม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 ไม่ใช่คนอย่างนั้น
อืม
พอเขาพูดแบบนี้ผมอารมณ์ขึ้น
ครับ
ผมก็เขาเขายืนอย่างเงี้ย
ครับ
ผมก็ ก้าวก้าวขาขาซ้าย
แล้ว หลังจากวันนั้นมาเขาก็หอบลูกหอบเต้าหนีไปเลย